ครับสวัสดีพี่ๆนาๆทุกท่านนะครับ
อ่างตลอดเขาไปกิโลกว่าเมื่อเขามา
วันนี้มาหาลุงสนอง
บอก
นี่ใช่ไหมคู่นี้ใช่ไหมนกต่อลุง เดี๋ยว รอดู
ต่อดินได้
ต่อดินได้พร้อม ลุงสนองวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาซุกไว้หลังบ้านนะไม่เอาออกมาสักทีตัวไหนอ่างลุง
อ่างทั้งคู่อ่ะ
อ้าวคู่อ่างทั้งคู่เฉลยนับไม่ถ้วนเนาะ
นับบ่ถ้วนเลยอ่ะ
เอาดูนะครับ
ตัวที่เขาออกไปมันอ้างตลอดเลย
อ๋อ อันนี้อ่างเกือบไม่ตลอดเกือบตลอดแต่อ่างเยอะ
มาตลอด อ่างเยอะ
ทั้งคู่
ทั้งคู่
นกกุกเดียวทั้งคู่ กุกเดียวทั้งคู่คารม
อารมณ์
มีหนุนอ่างไหม
นุนอ่าง
หนุนอ่างทั้งคู่เลย เฉลยนะไม่ถ้วน ตัวไหนเล่นดินได้ลุง
นะตัวนี้
ตัวนี้เล่นดินได้เนาะเคยเอาต่อกระโจมเนาะ
เอาขาวเอาเจ๊เสียวได้เลย
อ๋อเป็นนกลูกป่าร้อย
ปลา
นกกี่ปีครับเนี่ยคู่เนี่ย
จะอยู่ตาย4 ปีแล้ว
โอ้นก4 ปีตาเอาซุกไว้ตอนผมมาไม่ให้เห็นเนาะ
บ่ ไว้เลย
<laughs> ตัวนั้นน่ะตัวนั้นน่ะ
ห่วง มันไล่กันนกก็มันได้ว่ามันบ่นี่กันอ่ะมันไล่
อ๋อ เสียงกลางเนาะตัวนั้นจะเสียงหองหองกว่า
เสียงห้องเสียงน้อยอ่ะเสียงเล็กอ่ะเล็กไปหาใหญ่เล็กไปหากลาง
เดี๋ยว มันก็ประมาณกลางๆเสียงกลางครับ
นี่เสียงกลาง
โอ้ไอเนี่ยสุดยอดทั้งคู่ ตัวนั้นเดี๋ยวให้ดูลายใกล้ๆ
ตัวอ่างตลอดนี่ครับตัวนี้ตัวใหญ่
เพราะว่านกมันยังอากาศมันยังครึ้มๆอยู่เนาะลุงเนาะผมมาแต่เช้าวันนี้ คู่อ่างนะครับคู่อ่าง นี่ ตัวนี้จะกลางกลางปีนหน่อยๆครับเครื่อง นับกันเอานะครับผมไม่ได้นับครับ คู่ธรรมดาละอ่างเยอะนะครับมีหนุนอ่าง
จะม่านจังนะ
ตัวไหนทั้งคู่ตัวนี้ตัวนี้จะหมาน
ก็เลย
ชื่ออะไรครับตัวเนี้ย
ตาไม่ได้ตั้งชื่อหรอก้เอิ้นว่าอ่าง
โอ บัก ตัวหลักเลยไหมตัวเนี้ย
ตัวหลัก
โอ้ย
อ่างมันโตมันหมานมันโต
ต่อหมานวันหนึ่งได้จากตัวนี้ที่ว่าหมานสุดๆ
โอ้5-6 ตัว
5-6 ตัว
มันขึ้นมันบ่มีมันขึ้น
ไอเฉลยที่ได้แถวๆนี้เอาตัวไหนไปต่อ
นะ
เอาตัวไหนไปต่อ
เอาตัวนี้นะนกไม้นี่นะ
อ๋อนกใหม่ไปฝึกอันนี้ไม่ได้ออกเอาเดี๋ยวให้ดูลายใกล้ๆนะครับ
ขึ้นมา เอา เป็นลายเพิ่ง
โอ้นกนิ่งตึ๊บเลยเนาะลุงเนาะ ลูกป่าร้อย
ร้อย
นกสายภูเขาเรา
ก็
โอ้โหสนับปีกนะครับ
มันนกแถวบ้านภู อย่างกับภูทับเบิกภูกันเนี่ย
ภูทับเบิก
เนี่ยเป็นเนี่ย
อ๋อ
นั่งเนี่ย
โอ้นกภูเขาสูงนะลุงเนาะ สนับปีกแต่งามดี
นกมันจะใส่
ตัวนี้เฉลยถึงร้อยยัง
บ้านพร้าวบ้านยัง นะ
ตัวนี้ถึงร้อยยัง แปะละ
แหละแล้วนะ
ตัวนี้เหมือนกัน
พอเขายืมไปเขาก็ยุเขาก็ได้ไปเยอะเลย
อ๋อไอตัวนี้อะลุง
เดี๋ยวก็ได้ไล่แล้วนะเป็นร้อยกันนะ
ปากเบาดีทั้งคู่เนาะ
ทางเลือกคู่
แต่นกตัวนี้สีถ่ายขนแต่
แต่ตัวนี้มันบ่ค่อยได้อยู่กับมันนะ
ตัวนี้อ่างหองเสียงหองนะครับ
ตัวนี้บ่ค่อยได้อยู่กับมัน
อ๋อ
โตที่ตัวเขาไปเสียงไงก่อครูเสียงไงอ้างตลอดเลยละ
โอ้ อ่างตลอดมาไม่ทันเขาเอาไปก่อนนะครับ
ก็พอโดยว่าเขาก็ ผมไม่เอาเลยก็
<laughs> เอานี่นะครับจุดจวดพร้อมเข้าพเนียดง่ายด้วยเนาะลุงเนาะชุดนี้ ดูครับตัวใหญ่แบนๆท่านใดสนใจ
บ่มีนกแล้วใจไว้จงไว้เนี่ย
<laughs> อันนี้จะมาแย่งตาไปซะละมาชม ตัวนี้มันยังถ่ายขนอยู่เนาะลุงเนาะ
ให้คนอยู่จะกระสู้อยู่ละ
สู้อยู่แล้ว มันจะเป็นนกลุงไม่ค่อยเอาจุด
บ่ได้ค่อยได้เลี้ยงมันไง
นี่
ไทยยังไม่ได้ไทยเลยเนี่ย
เอาใครไหวนะครับนกอ่าง กุกเดียวเนาะกุกเดียวล้นๆทั้งคู่เลย
ถูกเดียว ทั้งคู่เลย
คารมหนาหน่อย
นะ หนุน
เดี๋ยวตัวนั้นก็จะสู้อยู่ครับ นก
อ้างก้างมันเฮ็ดทุกอย่างอ่ะ
ถ้านกเข้านานๆนะกระดิกปีกเรียกเลย รุ่นนี้แล้วเนาะ
เฮ็ดทุกอย่างเลยว่ามีนั่นแหละ
สุดยอดดูหางครับ
อี นะเดี๋ยวนี้ครับ
โอ้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็สุดยอดครับเสียงหองมากนะครับตัวนี้ จะ เอาไปทั้งคู่ไม่รู้แกจะให้หรือเปล่า
ป้าเลยอย่างเงี้ย ตัวเมียนะเนี่ย
<laughs> อ๋อนกตัวเมียอ่างไหม
ตัวเนี้ย บางมันเป็นมือป้าเพิ่งนกเก่งๆนี่มันสู้บ่ได้เลยละ
บ่อ่าง อ๋อเป็นนกต่อ
มันเป็นนกต่อตัวเมียนะ
อ๋อตัวเมียเอาไว้ลุงเอาไว้ปราบนกเก่งๆ
เอาไปป้านกเก่งมาให้ผู้เด็กก็บ่ได้
ให้ไม่ได้เนาะเอาอันที่ให้ได้ <laughs> เอาตัวเมียให้ลุงไว้ต่อ
ตัวนี้มัน ลองดิ
เอาตัวผู้นี่แหละลุง <laughs> ไป
ตัวมี
FC นี่นะครับ
เอาไว้จับนกเวลามันลมเข้า
ตัวนี้ต่อดินต่อกระโจมได้ดูไอ้นั้นเห็นตัวเมียไม่ได้เลย เอา 2 3 4มีคูกุกผสม อ๋อตัวนี้เฉลยเยอะยังตรงตัวเมียตัวเนี้ยลุง
จับนกอะเอาไว้จับนกเวลามันนกที่มันบอกเข้าพเนียดแล้ว
คูอ่างผสมคูกุกนะครับตัวนี้
มันพอนกเข้าไปหามันที่ไซส์ขน
อ่างจะต้น อ๋อ
มันที่ไซส์ขนที่เป็นตัวเมีย
โอ้นี่
มันเป็นนกตัวเมียนะ
มันไข่ลม
มันที่จับนกได้
มันไข่ลมยังลุง
ฮะ
มันทันไข่ลมยัง
ยัง
ไม่ไข่เนาะ โอ้เห็นตัวเมียไม่ได้เลย
มันเอาไว้จับนกไงนกที่มัน
มันรู้นะครับ
ออกมาตอบ่เข้าอย่างเงี้ย
เอาแย่งกันเลยเอาตัวเมียเอา มีอ่างผสมคูกุกเนาะลุงเนาะกุกมันผสมคูกุกช่วงท้ายๆนี่อ่าง
นกอ้างมันเป็นอย่างนี้นะ มันได้เฮ็ดไปมันได้เฮียกไปได้รู้จักทางอ่ะ มันเป็นนกสันที่มงคลเลย
นกหายากเนาะถือว่าหายากเนาะ
บ่มีละ
อ่างเยอะๆอย่างนี้
มันบ่มีอ่ะ
ครับ
ที่มันเป็นนกมงคลที่หา
ผมมารอบแรกไม่บอกผมนะลุงอะเนาะยังไม่รู้ใจเนาะลุงนะ
โอ้ก็ให้เป็นตัวหนึ่งแล้ว
<laughs> เนาะ อ่างคำเดียวตัวนั้นอ่ะ
<laughs> บอกว่ามันอ้างอันนกสามกุกก็ยังให้เป็นตัวหนึ่งแล้ว <laughs> นกมงคลนะ
ใช่ใช่ เอาลองดูตัวนี้
นกมงคลมีสามพระองค์พวกมันก็ไปวานนะ
เอาดูลายครับนี่ครับสุดยอด นกอ่างตัวนี้เสียงกลางเครื่องๆนะครับนิ่งด้วยนะลุงรูปเล่นได้เลยมั้งเนี่ยนกอ่ะ
ได้มันต่อนั่นเด็ก
ตัวนี้เสียงเล็กหองเนาะเล็กไปกลางเนาะ ถ้าขึ้นต้นนี่เสียงไกลเลยเนาะตัวนี้เสียงโป่งดี แต่นกมันยังถ่ายขนอยู่นะครับ เอาไปฟิตนี่ครับลุงให้ข้าวเปลือก
เขาเปียกบางทีก็ไม่ได้ทายอย่างเงี้ยเลย
ใช่ใช่
มันต้องเอาพริก นะพริกแมวพริกปูบนเข้านะ
โอ้ ตัวนี้ก็นิ่งดีขาใหญ่ทั้งคู่เลยนะครับนกคู่นี้ เอาตัวนี้
เอาพริกนะเวลานั้นเอาพริก
อ่างหนึ่ง
แช่น้ำปลาแล้วก็ให้กิน
ตัวนี้อ่างหนึ่งเนาะตัวนี้อ่างหนึ่งตัวนี้อ่างสองแล้วกัน <laughs> โอ้สุดยอด
เดี๋ยวชมมึงก็จากก้อนจะเข้ามาเบิ่งเอาก็ได้ดอก
นี่นะครับไม่เบิ้งนานละ โอเคนะครับ
ตัวนั้น
ตัวนี้มันกำลังขึ้นเนาะลุงเนาะ มันขึ้นจัดแล้วมั้ง
ตัวมันยกนี้นะของมันนะ
โอ้กระดิก
มันพ้นยอมลงกับใครล่ะ
โอ้ไม่มีลงนกตัวนี้
มา
เป็นนกโทนแดง
ตาไว้ที่ท่ายางไม่ได้ท่ายเลย
โอ้ เดี๋ยวให้ดู
ไปเม็ดนึงมันมีขับไขมัน
ผลงานเนาะ ตั้งแต่ผมไปนี่ต่อได้เกิน10แล้วมั้งเลยเข้าไปมั่งนี่นะครับต่
เขาก็มาไปนั่นเด็ดล่ะ
อได้ใหม่ให้เข้าไปมั่งอะไรมั่งนะครับ
เขาจะไม่นกไม้นะ
นี่นะครับโอ้นกแก
มันก็เสียงมันที่เลี้ยงไว้ที่เสียงมันใช้ได้อะมันที่มันจะเข้ากันนะ
แกฝึกตัวนี้อยู่ <laughs> อันนี้มันเก่าแล้วไม่ต้องฝึกนะลุงเนาะ เอา
นี่ตัวนึง
นี่
นี่ก็นกตอแต่เนี้ย มันฝึกนกฝึกเนี้ย
นกฝึกนกกำลังดาวรุ่งเนาะแต่พวกนี้มันเก่าไอ้พวกนี้มันเก่าแล้ว
กำลังฝึกกำลังเอานกอะกำลังสู้อะกำลังสู้นกกำลังเอานกไป
ครับ นี่นะครับมาเจอแล้วนกอ่างอ่างเยอะนับเอา อ่างที่เยอะนะครับสุดยอด นะครับ
โอ้ยหาผมมีแล้วเราไปหาเลย40 ปีแล้วตาเล่นนกอยู่เนี้ย
คู่สุดท้ายแล้วเนาะลุงเนาะนกอ่างคู่นี้
บ่มีแล้วในรูปจักนี่หายากอะ
หมดนะ โอเค
ตาเล่นมันนี่40 ปีแล้วนกเนี้ย
40 ปี ตัวอ่างตลอดก็เข้าไปยังไม่ทันพออาทิตย์เนาะ
มันอยู่แบบเนี้ย ได้นกมีทุกนกที่ตาเล่นอย่างเงี้ย
ผ่านโอ้มัน
นกที่เขามาเขามาเขาอยากได้เขาก็เอาไป
ผ่าน40 ปีผ่านมาเจอทุกอย่างเนาะลุงเนาะ
มีเจอทุกอย่างมีเบิดอะ
นี่นะครับเอา
นกมงคลนี่หาเนี่ย
โอเคท่านใดสนใจก็สอบถามโทรสอบถามได้นะครับ
มันเป็นนกได้ ตาไม่ได้เล่นนกเกาะของเขา
ราคาก็อู้แรงอยู่นะครับชุดนี้เพราะว่า แกค่อนข้างปล่อยนกราคาสูงอยู่ <laughs> นี่ครับนกมงคลแกเล่นนกมานานนั้นนะครับ เอาท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองถามราคาแกดูก่อน <laughs> สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ขนาดไปบ่หันเอาวางไว้ที่ดินก็ได้บ่มีต้นไว้นะ
นี่นะครับเล่นกระโจมได้ เล่นกระโจมได้นะครับ เรียกละเอานกต่อกระโจม <laughs> เห็นนกจะโยนนะครับ
มันบ่ได้
ต่อกระโจมสบายเลยนะลุงเนาะ
เบิดน้ำเฮ็ดได้ทุกลูกอะ
ลุงมันเป็นหลิวมันเป็นหลิวเหรอ
มันเฮ็ดได้ทุกลูกมันเฮ็ดเบิดอะ
โอ้มันนกหลายสไตล์
ลูกอาจจะตายเลย
โยนสองพยางค์ก็มี
มี
ตัวเนี้ยเหรอ
เออมันเฮ็ดได้เบิดอะมันมันอยู่กับมันนี่นะ
ผมว่า กู้กู้ โอ้นกแปลกด้วยนะครับ
เออ
<laughs> ลูกป่านะครับเนี่ยเป็นนกมันเก่าแล้ว
ลูกมันเก่า เออเรายุ่งขนาดมันเอิ้น้
โอ นกมีริวสอง น่า โอ้โหสุดยอดผมลองเอาไปวางดูนะครับแกว่าเล่นดินได้เอาโอเคครับอย่างนี้
มันบ่ได้ว่า
นกกุกเดียวนะครับ
มันเฮ็ดได้ทุกลูกเฮ็ดได้ทุกแบบ
เคยเอา
เข้าไป
ใส่พะเนียดวางกระดินก็ต่อได้
ต่อได้
โอ้ไม่ธรรมดา
บ่ได้มันนกธรรมดานะ
ขนหนวดแมวเต็มคอเลยนะครับพี่น้องตัวนี้
ถ้าตายห่วงที่เที่ยงบ่ใช่มันธรรมดา
กำลังจีบอยู่ครับไม่รู้จะให้หรือเปล่า
ห้ามยายเลย
<laughs> ขนหนวดแมวเต็มคอนะครับผมดูแล้วทำไมมันหมานนะครับ
เออ เอาไว้ได้เบิด บ่มีมุนไว้ก่อไว้กันหัวก็ได้นะมันบ่มีอย่างเด็ด่
เพิ งเอาเชือกออกใช่ไหมลุง
เออ
นี่นะครับ เล่นพะเนียดกระโจม สบายนะครับ ตัวเดียวก็คือเกือบครบเครื่องนะลุงเนาะ
ได้เบิดอ่ะได้ทุกรูปแบบมันเนี้ยมันนะ
เนี่ย
มักมันเฮ็ดได้ทุกลูก
ทำ น่าเรียกโยนสองพยางค์ก็มีนะครับ น่าดูมันทำครับ <laughs> ไม่ใช่ลูกผสมนะครับลูกป่านะครับ
นกขู่เราเพิ่ม
นก ไม่มีกุกหน้าด้วยนะ <laughs> กู้กุกกู้กุก น่าดูโอ้แปลกครับแปลก โอ้พี่น้องท่านไหนชอบของแปลกๆเรียกไอ้กูกูกูแต่โยนนี่ไม่มี
ไอ้ เท่าแก่อ้วนพิโลขันน่าจะเอี่ยวโอ้ไม่น่าผมไม่พลาดเลยเมื่อก่อน
เรียกละ โยนสองพยางค์ไม่มีกุกหน้านะลุงเนาะบางทีอะ
บอกมันเฮ็ดได้ทุกอย่างมา
นกหลายรูปแบบนกหลาย
หลายรูปแบบเลยแล้วนกตัวเดียวนะอยู่ในตัวมันนะมันเฮ็ดออกมามันที่เห็นมันเรื่อยๆอะ
นกคารมเนาะ ยิ่งเล่นยิ่งแปลกเนาะ
เออแล้วอยู่กับมันอย่างเงี้ย
<laughs> เอาดูครับ
แล้วถ้าเลยถ้าจะหนีมันได้เข้าหอมต้นหอมพุ่มเลยก็จะหนีมันได้
ผมเอาไปวางไว้ในป่า วางกระดินนะครับ เราจะจีบตัวนี้ให้ได้นะครับ
มันนี่เอามาจนได้อะ ตาขึ้นมันเอามาได้อะ
นกเหนียวเหนียวเข้าไปตามกันไม่ได้มันได้นะ
เออ
โอ้สุดยอด น่าครับมีริวต้นริวสองพยางค์ด้วยนะ
เมื่อนั้นห้อยจะนึ่งเด็ก เอาห้อยเขามาเขาก็เอาไปเลยนกห้อยมันนกไม่ไหม้มันไปได้
เอาโอเคมีแปลกๆเหมือนกันผมก็เพิ่งมาเคยเจอเนี่ยแหละครับ เอาโอเคครับ อันนี้ให้ดูท้ายคลิป <laughs> ของแปลกของแปลก
โอ้มันทึกตัวนี้มัน
หมานด้วยนะครับ
ทึกตัวนี้ขึ้นมาแล้วมันย้านไปเลย